เนาะค่ะ
ครับ
แม่ครู่จะอธิบายเรื่องตัวเลขของปู่ดำก่อนเนาะค่ะ ไอ้ที่เพิ่นให้ไว้เทิงๆนี่คือเป็นตัวหลักของเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ให้ FC เบิ่งดีๆเด้อค่ะถ้าสามารถจับเล่นนำกันนี่ได้ก็เล่นโลดเด้อค่ะ เลขของเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าช่องใดยังบ่ทันเห็นเดี๋ยวแม่ครู่จะค่อยๆไล่ไปฟังแม่ครู่เว้าเอาก็ได้เด้อค่ะ เลขเด่นของเราจะเพิ่นจะเอิ้นเลขตัวเดียวเนาะค่ะ เลขตัวเดียวเพิ่น เฮาจะปล่อยต่องวดเลยค่ะคือมื้อวัน เลขออกเลยเนาะค่ะเลขออกเขาก็จะปล่อยอยู่ที่359เนาะค่ะมื้อเลขออก เฮาไปส่งวันอาทิตย์เนาะค่ะเฮาได้มา4ตัวเนาะค่ะ ได้อยู่ที่908 5อยู่ข้างบนตัวใดอยู่เทิงๆปู่เพิ่นจะเด่นตัวนั้นเนาะค่ะแต่ว่างวดนี้เราใจดีเนาะค่ะรอบนี้ปกติแล้วเฮาส่งเฮาจะได้แต่เลข4ตัวเนาะค่ะแต่ปู่ใจดีเนาะค่ะเฮาส่งมื้อวันอาทิตย์
ถ่ายคลิป
เฮาได้91มานำเนาะค่ะมื้อวันอาทิตย์เนาะค่ะเฮาได้91มานำ
ครับ
เพิ่นว่า ปู่ใจดีวันนี้ปู่ใจดีให้91มาด้วยเพิ่นบอกเนาะค่ะ เลข975มาจะใสเนาะค่ะ มื้อนั่น ล่างเองเนาะค่ะกับแม่ย่าเนาะค่ะได้ร่ำบวงสรวงเนาะค่ะแม่ย่าให้อยู่ที่975ซึ่งมันไปตรงกันกับศาลปูขาวเนาะค่ะเพราะว่าศาลปูขาวที่แม่ล่างจะไปทำเนาะค่ะที่ได้ไปก่อสร้างศาลปูขาวเนาะค่ะเพิ่นให้อยู่ตรงองค์เพิ่นเลยเนาะค่ะก็เห็นลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนก็เห็นเนาะค่ะอยู่ที่975เนาะค่ะ แล้วก็ แม่ย่าเนาะค่ะเพิ่นได้ลง ล่างเนาะค่ะเพิ่นก็พาล่ำถ้าเห็นอยู่ในคลิปเนาะค่ะจะเห็นว่าเพิ่นยกไม้ยกมือเนาะค่ะก็จะมีตัวคือ975เนาะค่ะซึ่งมันก็ตรงกันน้ำปูอยู่เนาะค่ะมันตรงกันน้ำปูอยู่ที่95เนาะค่ะ FC หลายๆคนจะ ล่อปูเนาะค่ะว่า ปู่เขียนใส่มือเนาะค่ะเขียนใส่มือตัวใดเนาะค่ะแล้วก็วงกลมตัวใด มือนั่นเนาะค่ะตัวล่างเองก็ได้ถามลูกศิษย์ลูกหาว่า เพิ่นวงตัวใดตัวเน้นๆเพิ่นจะวงตัวหาเนาะค่ะมือนี้แม่ล่างที่มาบอกคือ วงตัวแรกเนาะค่ะวงตัวแรกก่อนเนาะค่ะคือ95เนาะค่ะ ถ้าวง3ตัวเพิ่นจะวงตรงนี้เนาะค่ะ ค่ะวงตัวนี้แต่แม่ครู่จะแนะนำว่าเลขปู่ดำอย่ายึดติดกับตัววงเนาะค่ะเพราะว่า งวดที่แล้วมันออกตัววงเนาะค่ะคนทุกคนสิไป จะไปยึดติดตัววงเนาะค่ะเพราะว่าเลขปู่ดำสามารถออกตัวที่ไม่วงก็ได้เนาะค่ะ บางหลายๆงวดค่ะบ่แม่นงวดเดียวเด้ค่ะ บ่แม่นงวดเดียวที่แบบว่า เพิ่น วงแล้วมันออกเนาะค่ะ บ่วงก็ออกก็มีเนาะค่ะ เราสามารถเนาะค่ะวิ่นเล่นได้จะอยู่ที่9089เนาะค่ะหรือว่า9585ได้เนาะค่ะ08จังซี่ก็เล่นได้เนาะค่ะ เพิ่นบอกเพิ่นใจดีเพิ่นให้91เนาะค่ะตั้งแต่มื้อวันอาทิตย์ตอนเช้าเนาะค่ะ เพิ่นให้อยู่ที่91เนาะค่ะถ้าใครจับลอตเตอรี่ได้จัดเลยค่ะตัวนี้ ท่านบอกว่าวันนี้ใจดีให้ไปเลยเนาะค่ะถ้าปู่เว้าจังซี่แม่ล่างเองก็มั่นใจเนาะค่ะก็จัดมาแล้วเนาะค่ะหาได้ 3-4 ใบแล้วเนาะค่ะสำหรับ91เนาะค่ะ ละเลข91นี่เนาะค่ะถ้าแม่ล่างจำบ่ผิดในปีนี้แม่ล่างจะถืออยู่ประมาณ 4-5 เที่ยเนาะค่ะเลขตัวนี้ ค่ะแล้วก็ได้หลายพร้อมเนาะค่ะแต่ละงวดที่ออกมาเนาะค่ะ มีงวดหนึ่งเนาะค่ะสิจะออก ล่าสุดเลยที่เป็น91เนาะค่ะเพิ่นก็เขียน91แม่ล่างก็ คิดว่าเลขมันบ่มา19มันจะเป็น91เนาะค่ะมันก็มาของตรงเพิ่นเนาะค่ะอันนี้แม่ล่างลื่นเพิ่นเนาะค่ะก็ไปเน้นเอา91ทั้งๆที่เพิ่นเขียนให้19เห็นไหมค่ะในงวดนั้นเนาะค่ะก็ได้หลาย งวดนี้จะเป็นงวดที่6ของปู่บ่ที่บอกเนาะค่ะ บอกเลข91เนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใจดีมื้อนี้แต่ปกติแล้วแม่ล่างส่งมาเนาะค่ะจะได้แค่4ตัวก่อน รอบที่2จะส่งค่อยจะได้2ตัวมาเนาะค่ะแต่ มื้อนั้นเพิ่นใจดีเพิ่นให้มา เนาะค่ะเพิ่นให้มา91เนาะค่ะ กะ ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นใจดีเนาะค่ะถ้าเพิ่นว่าใจดีเนาะค่ะ แม่ครู่มั่นใจเนาะค่ะแม่ครู่ก็ไปจัดหาเลยเด้อค่ะจับลอตเตอรี่แล้วเนาะค่ะได้จัดหาลอตเตอรี่แล้ว แล้วมีอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะมีอีกตัวหนึ่ง แม่ครู่อยากแนะนำเนาะค่ะคือเลข359นี่เนาะค่ะ เลขหลักท่านเขาจะเอิ้นเลขตัวเดียวเนาะค่ะมันจะเอิ้นเลขตัวเดียวอาจจะเป็นรูดวิ่งอย่างสีเนาะค่ะ ใน3ตัว ของปูดำจะเข้า2ตัวทุกรอบเนาะค่ะ จะเข้า2ตัวทุกรอบเนาะค่ะ ของปูดำจะไม่มีหลุดนะคะจะไม่มีหลุดก็จะมีอยู่ ถ้าเข้าเนาะค่ะ เข้าเพิ่นก็สิเข้ายุ่งสิแล้วใน3ตัวนี่จะมี3มา2แน่นอน เนาะค่ะ เพราะว่าทุกงวดก็จะเป็นจังสั้นเนาะค่ะ อย่างงวดนี้เนาะค่ะ3ตัวมา2ตัวเนาะค่ะก็มา2ตัวเนาะค่ะ งวดก่อนพุ่นก็ทุกคนก็คงได้เห็นเนาะค่ะถ้าติดตามปู่ดำก็คือมาเบิดทั้ง3ตัวเลยค่ะคือ258เลยเนาะค่ะเต็มๆเลยเนาะค่ะงวดนั้นค่ะ งวดนี้ก็คือมา2ตัวเนาะค่ะ ก็จะมา นี่ค่ะ ค่ะถ้าเพิ่นมาเนาะค่ะถ้ามาก็จะมา2มา3เนาะค่ะก็จะเข้าเบิดเนาะค่ะและ จะแนะนำอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะสังเกตเนาะค่ะของงวดที่แล้ว5อยู่ข้างบน5คันเพิ่นอยู่ข้างบนคือเป็นตัวเด่นนะคะจะเป็นตัวเด่นเด่นที่สุดเนาะค่ะงวดนี้คือกันเนี่ยค่ะงวดนี้ เพิ่นก็ให้มาคือกันเนาะค่ะให้3ให้5ให้9 5อยู่ข้างเทิงอีกแล้วค่ะรอบนี้5อยู่เทิงๆคือเก่าเนาะค่ะจะหายไปก็คือ2เนาะค่ะ จะเอา2เนาะค่ะแล้วก็มา9เนาะค่ะเปลี่ยนเพราะงวดนี้เพิ่นบอกเนาะค่ะ เพิ่นจะบอกว่าเลข4ตัวเนาะค่ะเพิ่นก็บอกให้คือเก่างวดที่แล้วเพิ่นให้4ตัวเห็นบ่คะ6ไม่มาเนาะค่ะเพิ่นบอกเนาะค่ะงวดที่แล้วว่า6บ่มางวดนี้เพิ่นก็ให้4ตัวคือกันค่ะ ให้4ตัวคือกัน เพิ่นบอกว่า2บ่มาเนาะค่ะเฮาก็มาเมืองที่นี่ เฮาก็มาเมืองว่า2ปูดำจะบ่มาอีหลีบ่จะคือเก่าบ่แล้วก็มาเมืองว่าเลขของปูดำงวดนี้จะเข้า ตัวตรงบ่หรือจะเป็นตัวกลับจะเข้าหรือจะจังใดเนาะค่ะมาเมืองเนาะค่ะ แม่ล่างเองก็อยากให้ทุกคนเนาะค่ะที่ติดตามแม่ล่างก็ ให้พิจารณาเอาเนาะค่ะไต่ตองเอาเนาะค่ะถ้ามักก็จัดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเลขมันมีเข้าและหลุดเนาะค่ะก็ให้ทุกคนไต่ตองพิจารณาเอาดีๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทุกมื้อนี้เงินมันก็หายากเนาะค่ะ แม่ล่างเนาะค่ะแม่ล่างเองกับปู่ดำเองเนาะค่ะที่ เพิ่นให้มาเนาะค่ะแม่ล่างก็เลยมานำเสนอแนวทางให้มาบอกบุญ
ค่ะแป๊บนึงนะคะเด้อแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงแอดกำลังถ่ายทำเนาะค่ะอยู่ค่ะ
กับ FC เนาะค่ะเพื่ อได้นำกันจังซี่เนาะค่ะ ถ้าเข้าแอดก็ดีใจนำถ้าบ่เข้าก็อย่าให้กันเด้อค่ะงวดหน้าก็มีแต่ความรู้สึกของแม่ล่างเองก็มั่นใจ 80% คือเก่าหั่นล่ะค่ะบ่เอาร้อยดอกเนาะค่ะเอาแค่ 80% นี่ก็คิดว่าปังอยู่เนาะค่ะ ก็คิดว่าก็สิพอได้ค่าปลาทูอีกคือเก่าหั่นล่ะค่ะ อยู่ที่ว่าปู่ให้แล้ว เฮาสิมีบุญวาสนาเอาของเพิ่นได้บ่เท่านั้นแหละเนาะค่ะย้านแต่ว่าโอ๊ยอั้นแล้วจังซี่แหมตอนเจ็บท้องนั่นแหมค่ะ คือจังสามหายเนาะค่ะแม่ครูบอกแล้วว่าให้จัดไว้เนาะค่ะให้ซื้อไว้ตั้งแต่เลขออกปุ๊บปู่ให้พร้อมจังซี่เนาะค่ะก็จะบอกว่าให้ซื้อไว้เด้อ FC โดยเฉพาะ ห้อง VIP ของแม่ล่างเองเนาะค่ะจะบอกเลยว่าให้จัดหาไว้ก่อนเด้อ35ให้จัดหาไว้ก่อนเด้อ85จังซี่เนาะค่ะให้ซื้อไว้ก่อน พอโค้งสุดท้าย ค่ะแม่ครูมาสรุปให้แล้วมันต้องติด2ตัวนี่แน่นอน ถ้าว่าสั้น ก็ของถ้าฮอดโค้งสุดท้ายแล้วสิมาบอกว่าซื้อบ่ได้อันนี้แม่ครูก็ ซอยบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าสังเกตมึงว่าตอนนี้จะมาแห้งแล้วเนาะค่ะตัวที่ปู่ใจดีนี่เนาะค่ะแม่ครูจะเอิ้นตัวใจดีเนาะค่ะเพิ่นเว้าเนาะค่ะบ่แม่นแม่ครูเว้าเองเด้อค่ะเพิ่นเว้าเนาะค่ะตอนที่เพิ่นมาเนาะค่ะ ปู่ใจดีปู่ให้เนาะค่ะ มื้อนี้สำหรับคนที่ไปเที่ยวน้อยเนาะค่ะก็คงจะปังอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ของปู่เนาะค่ะผู้ใด บ่เข้าใจเนาะค่ะจะสอบถามอีหยังแม่ครูก็ได้เนาะค่ะ โอ้ก็นั่งเงียบกันเนาะ <laughs> เว้าอันว่างั้นแม่ครูเว้าเนาะค่ะปานใดนี่เนาะค่ะแต่ว่า จังใด FC เนาะค่ะ FC จังใดแม่ครูก็ฝากเนาะค่ะ คองพารวยแหม่มพารวยเนาะค่ะคำผ้าผ้าโชคเนาะค่ะแล้วก็พงพารวยนำเนี่ยเนาะค่ะเป็นอ้ายไส้ของ
ครับผม ครับ
แม่ครูเองเนาะค่ะสำหรับพงพารวยเนาะค่ะ
ฝากช่องผมก็เลยนะครับเด้อ
จังใดก็ฝากติดตามเนาะค่ะอยู่น้ำกันเบิดเนาะ
พิมพ์พารวยนะคะ
ได้พิมพ์
ค่ะ อยู่กินน้ำกันนี่แหละ
ค่ะพรพารวยสุพารวย
พิมพ์แน่
พิมพ์พารวยค่ะแล้วก็พรพารวยน้ำเนาะค่ะ
ค่ะสุพารวยน้ำค่ะแม่ครู่
ค่ะ ค่ะ
สุพารวยน้ำค่ะ
สุพารวยน้ำค่ะก็จะเป็นทีมงานเดียวกันเนาะค่ะจังใดก็ฝากแน่ฝากไอ้น้ำแน่เด้อค่ะพงพารวยค่ะ เขาไปติดตามไอ้ให้แน่เด้อค่ะ ช่องของแม่ล่างเองก็จะเป็นคำผ้าผ้าโชคเนาะค่ะ
ครับผม
ก็เข้าไปติดตามได้อันนี้ก็มีแต่พี่ต่อน้องกันนี่ละเฮ็ดอันนี้ก็ดีมาไทยแม่คู่ให้ FC หลายๆคนเมืองเนาะค่ะ ก็มาเมืองเนาะค่ะมาเมืองอีกว่า เลขของปู่ดำจะเข้าบ่เพิ่นจะให้ของขวัญปีใหม่เฮาบ่เนาะค่ะ แม่ครู่เองก็ ขอพรพ่อปู่องค์ดำเนาะค่ะขอให้แผ่บุญบารมีขอพรพ่อปู่ให้ลูกให้หลาน มีเงินมีทองเนาะค่ะในมื้อวันปีใหม่เนาะค่ะ ค่ะ ทุกคนก็คงรวยๆปังๆมื้อปีใหม่เนาะค่ะขอของขวัญจากปู่เนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับผมสาธุครับ
ค่ะ
บ่ชัดปานใดวะ
ค่ะ
นี่
นี่เด้อค่ะของปู่เนาะค่ะ
เห็นบ่
เห็นไหมคะ
โอ้ เพิ่นวงให้สามตัวเลยเนาะครับเนาะ
เพิ่นมาทายชัดๆเลย
ค่ะ
อ๋อตัววงอยู่
บ่ เอ้าแล้วอัน975มาจั่งใดแม่ครู
975นี่เนาะค่ะ975มื้อนั่นที่แม่ครูไปเฮ็ดศาลปู่ขาวเนาะค่ะแล้วเฮาก็เห็นอยู่ที่ศาลปู่ขาวเนาะค่ะ
อืม
แล้วสิเห็นว่าแม่ร่างเนาะค่ะได้รำบวงสรวงอยู่เนาะค่ะ แม่ย่าเนาะค่ะแม่ย่าของพ่อปู่องค์ดำเนาะค่ะเพิ่นได้ เข้าร่างทรงเนาะค่ะเพิ่นก็ให้แต่แม่ย่าบ่ได้เขียนเนาะค่ะเพิ่นจะใช้การรำบอกลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะว่ามีตัวใดนะคะลูกศิษย์บอกแม่ร่างเนาะค่ะว่ามีเก้ามีห้ามีเจ็ดเนาะค่ะหรือว่ามีห้ามีเก้ามีเจ็ดนี่แหละค่ะอยู่ในสามตัวนี่แหละค่ะจับวินกันเองได้เลยเนาะค่ะและซึ่งเก้าห้ามันก็มาตรงกันกับปู่ดำเนาะค่ะเป็นตัวหลักพร้อมเนาะค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ FC
ให้ว่าเดี๋ยวนี้นี่ปู่ดำนี่มี91กับ95ถูกต้องบ่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืม
กะซุ่มตัวนี้บ่ได้ว่าให้ตัดออกเด้ค่ะให้เฮาวิ่นไว้ก่อนเนาะค่ะอาจจะเป็นตัวรองของเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ
อืม
แม่ครูขอแนะนำว่าเลขของปู่ดำเฮาบ่สามารถตัดได้จักตัวเนาะค่ะมันสามารถมาได้ทุกตัวแม่ค่ะตามที่เคยอยู่นำเพิ่นเนาะค่ะ บางที่เพิ่นวงอยู่จังซี่เนาะค่ะอาจจะออกจังซี่ก็ได้เด้ค่ะหรือว่าอาจจะไปจังซี่ก็ได้หรือไปจังซี่ก็ได้เด้ค่ะเลขของปู่ดำเนาะค่ะ ถ้าทุกคนติดตามปู่ดำลองกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้เนาะค่ะ วงออกก็มีบ่วงก็ออกก็มีเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยบ่อยากให้ทุกคนยึดติดตัววงเนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็เล่นรองไว้ตัววงก็หนักจักหน่อยก็ได้ดอกค่ะ <laughs> ค่ะ แม่ครูก็หนักอันตัววงคือกันล่ะ <laughs> ค่ะ
จักสี่ห้าใบไปก่อนนะครับเนาะ
บัดนี้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยเราต้องติดตามไปเรื่อยๆเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดต้องมีการติดตามไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะ แม่นค่ะเลขปู่ดำนี่เนาะค่ะถ้ามีอิหยังนี่เพิ่นจะมาบอกใกล้ๆโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ครับ
FC บ่ต้องคิดหลายเนาะค่ะทำไมเยอะจังไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าปู่ดำเนาะค่ะพอจะใกล้ฮอดมื้อเนาะค่ะเพิ่นจะค่อยตัดให้เฮาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวตัวนี้ก็ซื้อได้ตัวนี้ซื้อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันจะเหลือตัวเดียวคือกันล่ะค่ะแล้วบัดนี้คันตัวเพิ่นว่ามันแขนๆแล้วนี่คันซื้อบ่ได้อันนี้ก็แม่ครูก็ บ่สามารถ ช่วยได้เด้อค่ะอันนี้ก็ดีแต่บัดนี้เนาะค่ะจะมาเว้าถึงเลข91เนาะค่ะแม่ส่งกลับ ไปส่งอยู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะแม่ส่งกลับมาแล้วเนาะค่ะส่งแล้วกลับมาแล้วเนาะค่ะแม่ครูมาฝัน มาฝันว่า งูเหลือมทองเนาะค่ะแล่นเล่นอยู่ในบ้านลูกศิษย์ผู้หนึ่งแล้วก็แล่นเล่นอยู่ในบ้าน แม่ส่งเองเนาะค่ะแม่ร่างเองเนาะค่ะ มีงูตัวหนึ่งเนาะค่ะ ซึ่งเป็นงูเด็กน้อยแต่อ้วนตุ๊ปุเนาะค่ะเพิ่นแลเพิ่นเลื่อยจังซี่ล่ะค่ะก็เลยว่าบอกมาหยังมาเล่นเพิ่นว่าเล่นก็อย่าดื้อบอกเพิ่นเนาะค่ะอย่าดื้อก็เอาเก้ามาให้แหมเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะอันนี้คือความฝันเด้อค่ะ แต่แม่ครูนี่ก็เลยตัด อยู่หมายถึงว่าตีอยู่ที่91เนาะค่ะเพราะว่าก็ของเคยฝันลักษณะนี้ก็ตี91คือกันก็ถูกมาแล้วเนาะค่ะ ค่ะเฮาก็มาเมืองเนาะค่ะแล้วก็โค้งสุดท้ายเฮามาเมืองว่าปู่ จะว่าตัวใดอยู่ทางหน้าตัวใดอยู่ข้างหลังตัวใดสิบ่มาตัวใดสิอยู่จังใดเนาะค่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็จะเอิ้นตัวใดเป็นหลักหน่วยตัวไหนเป็นหลักสิบเนาะค่ะค่ะ แล้วครูก็ว่าบอกทุกคนละเอียดอยู่เด้ ค่ะก็คงเข้าใจเนาะค่ะ
บัดนี้สำหรับตัวเลขที่สิเน้นย้ำให้ชัดเจนเนี่ยสิประมาณวันที่เท่าใดครับแม่ครูครับ
น่าจะเป็นวันอาทิตย์ค่ะวันอา
น่าจะ
ค่ะวันอาทิตย์ตอนเช้านะคะเพราะว่า
วันอาทิตย์ตอนเช้าคือวันที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้แม่ครูกับบ่ทันได้เมืองเนาะค่ะแต่ว่าเฮาสิเฮ็ด
อาทิตย์หน้า อาทิตย์สิมานี่บ่ครับ
อังคาร
พิธีกราบ
หือ
สอง
ไหว้อีก
อาทิตย์สิมานี่บ่
อาทิตย์สิมานี่
ค่ะ
23 พฤหัส24ศุกร์25เสาร์26
ค่ะ ค่ะประมาณ26เนาะค่ะอาจจะประมาณนั้น
ประมาณ 26
ค่ะ
แล้วบัดนี้ ขอถามอีกจักข้อแหน่บัดนี้ อ่า สิมีการส่งอีกรอบหนึ่งบ่ครับ
มีค่ะ รอบที่สองเราจะจัดผลไม้5อย่างค่ะรอบแรกเขาสิกัดผลไม้9อย่างค่ะอาจจะเป็น บายสีขันห้าเนาะค่ะที่นี่รอบแรกเราจะขาดไม่ได้คือขันเก้าเนาะค่ะเพราะว่าเฮาขอ ทรัพย์จากพญานาคเนาะค่ะขอทรัพย์จากพญานาคเราขาดขันเก้าไม่ได้เนาะค่ะ
ครับ
รอบสองนี่เฮาก็จะขาด ขันบักเบงบายสีจังสี่เนาะค่ะ
อืมครับ
ถ้าหาดอกกุหลาบได้ก็สิยิ่งดีเนาะค่ะกุหลาบสีขาวสำหรับ
ครับผม
แม่ร่างเองที่เฮ็ดแล้วก็ส่งแต่ละรอบเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าได้กุหลาบสีขาวงวดนั้นยิ่งปังเข้าตรง
โอ้ถ้าได้กุหลาบสีขาว
ค่ะ โดยที่บ่ได้กลับค่ะ
ครับ
ค่ะทุกคนก็จะเห็นอยู่นะคะเพราะว่า มื้อนั้นก็ได้ดอกกุหลาบมาโดยที่แบบว่า เฮา ได้สีใดก็ได้ เพิ่นก็ว่าโอ๊ยได้สีขาวแหมเออนั่นล่ะอยากได้สีนั่นล่ะเนาะค่ะบังเอิญเพิ่นได้สีขาวมาผู้ไปซื้อเพิ่นก็เขียนใส่มือให้เลยเด้ค่ะ
อืม
ค่ะ เพิ่นมั่นใจเนาะค่ะเพิ่นเห็นตั้งแต่บ่ทันได้เขียนพุ่นล่ะค่ะมันขึ้นโซ่ให้เห็นโลดเนาะค่ะคันมีดอกกุหลาบสีขาวให้เพิ่นเนาะค่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นมักดอกกุหลาบสีขาวแล้วก็มะลิเนาะค่ะเพิ่นจะมัก
จ้าถ่ายทำรายการอยู่ค่ะแป๊บนึง
ครับ
เป็นอันดับหนึ่งเนาะค่ะสำหรับดอกไม้เนาะค่ะ
FC เพิ่นฝันเกี่ยวแม่ครูนี่ เพิ่นว่าบ้านเลขที่แม่ครูบ้านเลขที่เท่าใดว่าซั่น
บ้านเลขที่แม่ครู210ค่ะ
210
ค่ะ
ห้วยมันเป็นตาซื้อได้บ่ล่ะ10เนาะ
<laughs> ค่ะ
210เด้อพ่อพี่น้องเด้อบ้านเลขที่แม่ครูเด้อ
ค่ะ
สำหรับผู้ฝันเกี่ยว ตอนนี้ก็18นาทีนะครับ
ค่ะ
18นาทีก็คือสิพอหอมปากหอมคอเนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะ
บ่รบกวนหลายดอกเพราะว่ากินข้าวกินน้ำแล้วตอนนี้ตักน้ำมาให้แม่ครูกินนะช่วงที่คอแห้งผมว่าเดี๋ยวนี้
ค่ะ <laughs> จังใดก็ฝากเนาะค่ะฝากทางช่องให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานเนี่ยเด้อค่ะก็สิมีข้องพารวยเนาะค่ะพิมพ์พารวยเนาะค่ะแม่แหม่มพารวยเนาะค่ะ
เนาะ
พ่อพงพารวยเนาะค่ะคือไอ้ไส้แม่ล่างเองเนาะค่ะขอฝากฝังแน่เนาะค่ะแล้วก็ ช่องของแม่ครู่เองก็คือคำพาพาโชคเนาะค่ะแล้วก็ใจบุญพารวยนำเด้อค่ะ
ครับผมฝากเพจนำแน่
พร พรพารวย
ฝากเพจบุญพาโชคด้วยนะครับ
ค่ะฝากเพจบุญพาโชคเนาะค่ะ
บุญพารวย
บุญพารวยเนาะค่ะแล้วก็
พรพารวย
พรพารวยเนาะค่ะ
สุพารวย
สุพารวยค่ะฝากทีมงานทุกผู้ทุกคนเนี่ยเด้อค่ะ แม่ล่างก็สิไปหาอันแนวทางดีๆมาฝาก FC ดอกกับมึงในทีมงานนี่ล่ะค่ะค่ะ
ครับผมครับขอบคุณแม่ร่างหลายๆครับขอบคุณแม่ครู่หลายๆคร
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสัดี
บ
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้กดให้ได้หัวแล้ว จ้ะ นั่นละค่ะ